โปเชตติโน่เซ็ททีมพร้อมเริ่มงานคุมเชลซี
ขอบคุณ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด เมาไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ขอบคุณห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ห้างทองภูเก็ต สาขา 4 กกระทู้วันนี้มีลายทองใหม่ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่แฟนเพจตามนี้ หรือใครใกล้เข้าไปจัดดูกันได้เลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ ถือว่าตอนนี้จ่อเต็มทีแล้วนะครับจ่อจนไม่รู้จะจ่อยังไงแล้วนะครับ ก็ได้มีการตัดชื่อกุนซือออกไปเยอะแยะแล้วมากมายครับ นาเกลสมันไม่เอาแล้วลุยส์ เอนริเก้ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่เอาหรือทางเชลซีไม่เอาเขากันแน่นะครับผมรวมไปถึงแคนดิเดตอื่นครับ อย่างแวงซองกอมปานีอันเก้พวกนี้ก็สุดท้ายก็หลุดไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย tier 1มากันแทบจะครบแล้วนะครับผมก็คือมาริโซ โปเชตติโน่ครับน่าจะเข้ามารับงานกุนซือของเชลซีเร็วๆนี้นะครับที่จะมีการเซ็นสัญญากันนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าเซ็นปุ๊บแล้วจะมาคุมทีมเลยนะครับตามสัญญาที่ให้กับแฟรงค์แลมพาร์ดเอาไว้นะครับคือแลมพาร์ดจะคุมกันยาวๆจนจบฤดูกาลนี้ไปก็ถือว่าให้กำลังใจแลมพาร์ดกันไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็ยาวๆกันไปนะอาจจะแบบสะดุดแพ้บ้างจะชนะบ้างไหมจะมีเสมอบ้างกี่เกมก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับผมอ่ะมาดูครับว่า สื่อ tier หนึ่งเขาว่ายังไงกันนะครับผมฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับได้บอกว่าโปเชตติโน่ครับใกล้แล้วที่จะรับงานผู้จัดการทีมของเชลซีหลังจากที่ได้เจรจารอบใหม่กันไปนะแล้วก็เป็นการเจรจาที่สำคัญมากๆแล้วก็การเจรจานั้นเป็นในทิศทางที่บวกแบบสุดๆเชิงบวกนะไม่ใช่บวกกันเองกับโบลี่นะฮะ การเจรจาครับมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะแต่ว่ายังคงรอสัญญาอย่างเป็นทางการกันอยู่หลังจากนั้นเนี่ยจะทำการเช็คแล้วก็การเซ็นสัญญากันโดยพอชนะจะมาคุมในเดือนมิถุนายนไม่ใช่ในตอนนี้นะก็คือว่าหลังจากจบฤดูกาลนั่นเองนะครับโดยแมตต์ลอครับได้บอกว่าพอชเนี่ยใกล้ที่จะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีแล้วนะโดยตอนนี้เนี่ยโปเชตติโน่หรือว่าพอชนั่นแหละกำลังเจรจาเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายกับเชลซีเพื่อที่จะกลายเป็นกุนซือคนใหม่ของทีม แล้วก็เตรียมที่จะนำ 4 บุคลากรมายังที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผม แล้วก็มีการคาดหมายนะครับผมว่าจะดึงเคซุสเปเรสครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมมาร่วมงานกันมิเกล ดากอสติโนเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่โทนี่ คิมิเนสเป็นโค้ชผู้รักษาประตูและก็ลูกชายของเขาครับอย่างเซบาสเตียโน โพเชตติโนนักวิทยาศาสตร์การกีฬามาร่วมทีมด้วยกันนะครับเรียกว่าตอนนี้ครับมีการจัดทีมเตรียมทีมเซตทีมเรียบร้อยเพื่อที่จะมารับงานต่อจากแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับผมเปเรสครับมีอิทธิพลเป็นพิเศษต่อการจัดตัวของโพเชตติโนนะครับผมแล้วก็จะทำงานอย่างใกล้ชิดกับทีมแพทย์ของเชลซี เพื่อทำให้มั่นใจว่าทีมจะอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และก็ทำได้นะครับโดยเชลซีครับยังไม่ได้มีการยืนสถานะทีมสตาฟของพอตเตอร์แต่บรูโน่และก็วิยอนเนี่ยคาดว่าน่าจะย้ายออกจากทีมไปขณะที่การมาของคีมิเนสโค้ชผู้รักษาประตูครับอาจทำให้ทางด้านของโรเบิร์ตเนี่ยที่เป็นโค้ชผู้รักษาประตูที่มากับพอตเตอร์ด้วยนะครับทางด้านของรีดนะครับก็ไปพร้อมพอตเตอร์ส่วนแอนโทนีแบร์รี่เนี่ยก็ไปที่บาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับผมซึ่งหมายความว่าที่ว่าง ที่จะให้พอชเนี่ยดึงสตาฟของเขามาเนี่ยยังพอมีอยู่พอสมควรครับและก็ยังจับตาอยู่ว่าอนาคตระยะยาวจะเป็นอย่างไรครับสำหรับพอลแมคเคเล่ครับที่มาเชลซีพร้อมกับพอตเตอร์ฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการสรรหาเนี่ยก็คาดว่าน่าจะอยู่ต่อไปนะครับสำหรับพอลแมคเคเล่เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบุคลากรที่ค้นหาเฟ้นหานักเตะได้เป็นอย่างดีแต่ก็ต้องมารอดูนะครับทางด้านของโรมาโน่ครับก็ได้บอกอีกเพิ่มเติมนิดนึงนะครับบอกว่าการเจรจาเนี่ยทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแล้วนะตอนนี้บอกทีมสตาฟหมดแล้วก็น่าจะใกล้เริ่มงานกับเชลซีแล้วนะครับผมแต่ว่าจะเริ่มทีก็คือมิถุนายนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทางบอร์ดของเชลซีเองเนี่ยชอบ vision วิสัยทัศน์ในแผนการนำทีมของโปเชตติโน่ครับคือเขาเนี่ยต้องการทำให้มิคาโลมูดริกครับนักเตะที่ดึงมาจากชัคตาร์โดเนตสเนี่ยค่าตัวราวๆ100ล้านยูโรเนี่ย พอชเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เป็นซนฮึนมินเวอร์ชั่น2ให้ได้นะครับความเร็วได้แล้วความพลิ้วอาจจะได้อยู่แต่เรื่องของความนิ่งการจบสกอร์ประสบการณ์ยังห่างชั้นกับซนฮึนมินเยอะนะครับและก็อย่าลืมนะครับผมว่านักเตะของเชลซีของท็อดด์โบลี่เนี่ยซื้อมาเป็นดาวรุ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ซึ่งโปเชตติโน่ครับมีประสบการณ์และก็ทักษะในการปั้นดาวรุ่งได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นครับมีโอกาสค่อนข้างสูงแล้วนะครับผมที่โปเชตติโน่จะกลายเป็นกุนซือคนใหม่ของเชลซีน่าจะใกล้ here we go แล้วนะครับผมรู้แหละครับว่าไม่ค่อยชอบกันสักเท่าไหร่แต่ก็ชื่อชั้นดูดีกว่าแวงซองกอมปานีอันเก้อะไรพวกนี้นะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับการที่พอชใกล้จะเป็นกุนซือของเชลซีแล้วแต่ผมตั้งข้อสงสัยไว้อย่างเดียวนะครับย้อนกลับไปครับในซัมเมอร์นะครับผมพอชเองเนี่ยก็ถูกเรียกมาสัมภาษณ์จากทีมบอร์ดงานของเชลซีเหมือนกันนะครับแต่ตอนนั้นครับบอร์ดงานของเชลซีเนี่ยดันไปเลือกแกรมพอตเตอร์ลองคิดดูนะครับว่าถ้าตอนนั้นเลือกพอชอาจจะดีกว่านี้หรือเปล่าอย่างน้อยเนี่ยพอชก็ดีกว่าพอตเตอร์เหมือนกันนะครับผมคิดเห็นอย่างไรกับการที่เชลซีกำลังจะแต่งตั้งพอชและพอชเนี่ยก็เลือกทีมสตาฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่หนึ่งอย่างนะฮะถ้าคิดเหมือนกันคอมเมนต์มาได้นะเชลซีควรเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงเรื่องของทีมแพทย์เถอะเจ็บกันบ่อยหรือเกินคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันนะกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ